สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนี่เองค่ะ อันนี้นะคะก็
ไหน ดูหน่อย
เนี่ยค่ะจะเป็นราคา 99 บาทนะคะ อันนี้ก็แพงมากค่ะเธอ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอันนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหมโอเคค่ะ แกะกันเลย
ไหน เสร็จยัง
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เองนะคะเดี๋ยวเรานะคะต้องมาแกะอันนี้ต่อ
แกะได้ไหม ให้แกะให้ไหม
ค่ะเอาแกะให้ ค่ะก็แกะได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหสวยมากค่ะ อันนี้เหมือน
เขาเรียกชื่ออะไรนะ
เนี่ยมัน ชื่อ Fluttershy ค่ะ นี่นะคะสวยมากค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้
หมวกถอดได้เหรอ
ค่ะถอดได้ อันนี้นะคะจะเป็นดอกไม้ค่ะ ก็จะเป็น Fluttershy นะคะ สวยมากเลย99 บาทแพงมาก อันนี้นะคะจะเป็นหมวกค่ะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่เอาแบบให้มันยิ้มได้จริงๆเลยอะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยว นั้นต่อได้ไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะต่อดอกไม้ให้น้องนะคะ ใส่หมวกให้ ก็จะต่อยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะให้น้องนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Google and p e Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาผู้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตามด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ